แม่เจ้าแต้มเนาะนะครับ ยังไม่เห็นลูกของเขาเลยเช้านี้ เจ้าแต้มน่าจะ ไปกินลูกไทรเนาะ เมื่อวานนี้ก็เห็นเจ้าแต้มอยู่ ต้นไทรเนาะไปหากินลูกไทรสบายสบายนะครับเนาะ มองหน้าผมเนาะ กระรอกน้อยมากนะครับช่วงนี้ กระรอกส่วนใหญ่ก็จะไปกินลูกไทรกัน ก็จะมี กระรอกประมาณ2ตัวเนาะ ที่เที่ยวมากินมะม่วงอยู่ตรงนี้ จะมีกระรอกแดงคิ้วขาวอีกตัวหนึ่ง แต่วันนี้ยังไม่เห็นมานะครับเนาะ นั่นนะไปแล้ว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 อ๋อมีกระรอกตัวหนึ่งเนาะกำลังมาตัวไหนเนาะนะครับ โน่น นะครับโน่นโน่น แม่เจ้าแต้มเห็นแล้ว เห็นกระรอกตัวนั้นแล้วนะครับ เห็นแล้วก็จ้องเลยนะครับเนาะ ดูกระรอกตัวนั้นก็ เป็นกระรอกแดงนะครับ แม่เจ้าแต้ม เห็นแม่เจ้าแต้มก็ไม่กล้าลงมาเนาะโน่น หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูที่จะกล้าลงมาไหม ถ้าแม่เจ้าแต้มไม่ไปเนาะ มา ค่อยๆมาแล้ว เป็น กระรอกแดงเนาะสวยมากนะครับ ดูที่แม่เจ้าแต้มก็จ้องเลยนะครับ เนี่ย จ้องเลย ดูที่แม่เจ้าแต้มจะทำอะไรไหม มาแล้วมา ยังเป็นลูกกระรอกอยู่เลยนะครับเนาะ ยังเป็นกระรอกตัวเล็กอยู่ นั่นเห็นไหมนะครับเนาะ ดูแม่เจ้าแต้ม โน่นเนาะ ไปแล้วโน่นนะครับเนาะ กระโดดข้ามไปแล้วนะครับเนาะ ดูแม่เจ้าแต้ม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับเนาะ